เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ตัดเลยค่ะ
ไม่เอาหมดนะ เอาไป
อย่าบัง โอเค ตัด อ้าว นี่ เอาลงขอนค่ะ ตัดเลยค่ะ อันเนี้ย ดอกนี้ก็สวย นี่ ดอกนี้ เด็ดเลยค่ะ เดี๋ยวเด็ดช่วย เด็ดไม่ขาด เหนียวเหมือนเห็ดขอนเลย
ข้างล่างมันสกปรกไม่เอาหรอก
เอา แล้วก็ไม่บอก
ไม่บอก
โอ้ กลีบสวย โอ้ งัดยากด้วยสิคะ
ไม่มีถุง
โอ้ย
มันจะตาย
อ่ะ นี่ค่ะ รับเลย นี่ค่ะ อ่ะ
ข้างล่างนี่สวยเนาะ
นี่ รับเลยค่ะ
เนี่ยกำลังกินเลย
เขาเรียกกำลังน่ากิน นี่ โอ้ย <laughs> หล่น นี่ค่ะ สวย
ใต้ขอนรู้สึกจะ
รับได้ งัดได้ค่ะ งัดได้ โอ้ เดี๋ยว อ่ะพี่จับพี่อยากจับค่ะ จับเลย ซื้อกินมันไม่เหมือนตัดนะคะอ้าว ไม่จับแล้วค่ะ
ให้เธอดูไง
อันนี้ล่ะ
ไม่เอา ปล่อยค่ะ อันนั้นก็ไม่เอา
ดูสิเนี่ยมันอร่อยนะขนาดเนี้ยค่ะเนี่ยขนาดเนี้ยอร่อยมากนะเนี่ย ไม่ตัดใช่ไหม
โอ้ยไว้เชื่อมั้ง
ข้างล่างเนี่ยพอยซินแน่ เดี๋ยวพี่เอามือพี่ออกก่อน เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยว
มาวางรวมกัน
อันนั้นไม่เก็บ อันนี้ดูตรงนี้ก่อนว่าจะเก็บไหมคะ ดูหมา เก็บก็ได้ เห็ดปล่อยสปอร์แล้วไม่เป็นไรค่ะ มีเถาวัลย์ โอ้ยใบไม้ โอ้ย ดอกเนี้ย หูช่อใหญ่ใหญ่ ช่อเดียว โอ้ มันล้นถุง เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่เพิ่มมันล้นค่ะเนี่ยล้นแล้วค่ะ นี่เก็บดอกบาน เอาไปฝากพี่เขาขาวๆบนขอนนั่นคือสปอร์เยอะแล้วไม่ต้องห่วงค่ะ มันไม่ใช่ว่าเก็บใส่ตะกร้ามันจะเสียเวลาค่ะมันเก็บใส่ถุงแล้วปากถุงมันหุบ พี่เขาขอนที่ว่า พี่เขาเคยพาไปเก็บเมื่อปีที่แล้ว พี่เขาก็โวยวายว่าเห็ดเกิดมาแค่ 5-6 ช่อมั้ง แล้วบอกมันต้องเกิดมาอีกพอเมื่อวานพี่เขาโทรมาบอก เกิดมาอีก30 ช่อ 30 ช่อนั้นสวยบอก ขอร้องนะพี่อย่าเพิ่งเก็บนะ ขอไปเก็บ แล้วก็จะเอาเห็ดนะคะไปฝากพี่เขา ดูสปอร์ขาว อยากตัดแต่มัน มีดหายแล้วแหละค่ะ อุ้ย กระเป๋าที่สำหรับใส่ power bank นะคะ หล่น ดอกหล่น นึกถึงช่วงที่เห็ดไม่มี ขี้เหร่กว่านี้ยังเก็บกันเลย นี่ ในตรงนี้ ในดอกนี้ ดูเห็ดนางรม นางรมทอง เยอะขนาดไหน ต้นไม้ ยังไม่หมด เดี๋ยวตรงนี้อีก นี่ค่ะ ยังไม่หมด แบบนี้คือไม่อ่อนไม่แก่เกินไปสวย นั่นน่ะ โหดูสปอร์ สวยจัง เล็ม